ในการทดลองนี้เราจะมาหาความยาวโฟกัสของกระจกเว้านะครับ ก่อนอื่นเราจะไปดูวิธีการคำนวณก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าในการทดลองนี้เราต้องเก็บค่าอะไรบ้าง ในส่วนของการคำนวณนะครับ ก็คือเราต้องการหาระยะวัตถุกับระยะภาพ เพื่อนำมาคำนวณหาความยาวโฟกัส ตามความสัมพันธ์ หนึ่ง ส่วนความยาวโฟกัสเท่ากับ หนึ่ง ส่วนระยะภาพบวกด้วย หนึ่ง ส่วนระยะวัตถุนั่นเอง ซึ่งในการทดลองเราต้องบันทึกตำแหน่งของวัตถุ ตำแหน่งของภาพ และก็ตำแหน่งของกระจก จากตำแหน่งเหล่านี้เราจะเอาตำแหน่งพวกนี้นะครับมาคำนวณหาระยะวัตถุแล้วก็ระยะภาพ โดยที่ระยะวัตถุนี้จะมีค่าเท่ากับตำแหน่งของกระจกลบด้วยตำแหน่งของวัตถุนั่นเอง ซึ่งระยะวัตถุนี้จะมีค่าเท่ากับตำแหน่งของกระจกเว้าลบด้วยตำแหน่งของวัตถุนั่นเอง ซึ่งเราจะเอามาแต่ค่าของผลต่างนะครับ ไม่ต้องเอาเครื่องหมายบวกลบมาด้วย ส่วนระยะภาพนะครับก็คือตำแหน่งของกระจกเว้าลบด้วยตำแหน่งของฉากนั่นเอง จะสังเกตนิดนึงว่าไม่ว่าจะเป็นระยะวัตถุระยะภาพนี้เราจะใช้ตัวกระจกหรือตัวทัศนูอุปกรณ์ของเราเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงในการวัดระยะวัตถุและก็ระยะภาพนั่นเอง สำหรับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเนี้ยเราจะพิจารณาจากลักษณะของวัตถุก็คือถ้าเกิดวัตถุนั้นเป็นวัตถุจริงนะครับระยะวัตถุก็จะเป็นบวกสำหรับระยะภาพก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดภาพนั้นเป็นภาพจริงฉากรับได้นะครับระยะภาพก็จะเป็นบวกนั่นเองเมื่อคำนวณระยะภาพกับระยะวัตถุได้แล้วนะครับก็นำค่าเข้าไปแทนในสมการข้อควรระวังในการคำนวณความยาวโฟกัสเนี่ยนะครับคือค่าที่เราคำนวณได้เนี่ยจะเป็นหนึ่งส่วนความยาวโฟกัสเพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณได้แล้วนะครับเราต้องกลับเศษเป็นส่วนด้วยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าในการทดลองนี้นะครับเราต้องเก็บข้อมูลอะไรกันบ้างต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูการจัดชุดอุปกรณ์เพื่อทดลองกันครับ ในชุดอุปกรณ์ก็จะประกอบด้วยกระจกเว้าโคมไฟและก็ฉาก โดยเราใช้ไส้หลอดของโคมไฟเนี่ยนะครับเป็นวัตถุในการทดลองนั่นเองเราจะเริ่มต้นด้วยต่อแหล่งจ่ายไฟที่มีความต่างศักย์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับให้กับ หลอดไฟ แล้วก็นำกระจกเว้าเนี่ยมาวางด้านหลังของโคมไฟนะครับแล้วก็ ฉากรับภาพก็วางไว้ด้านหน้าของโคมไฟนั่นเอง การทดลองก็จะเลื่อนฉากนะครับไว้ที่ที่หนึ่งแล้วก็เลื่อนกระจก เพื่อให้เกิดภาพบนฉากที่ชัดเจน ซึ่งภาพที่เราจะสังเกตนะครับก็คือจะเป็นภาพของไส้หลอด ที่มีลักษณะเป็นเกลียว อย่างที่เห็นนะครับภาพจะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆจนเห็นเป็นเกลียวของไส้หลอดอย่างชัดเจน เมื่อเห็นเกลียวของไส้หลอดอย่างชัดเจนแล้วนะครับ เราก็จะมาบันทึกตำแหน่งของกระจกและก็โคมไฟและฉากกัน สำหรับการทดลองที่สองนะครับ เราก็จะเลื่อนฉากออกไปนะครับ แล้วก็ เลื่อนกระจก เพื่อหาตำแหน่งภาพชัดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ภาพไส้หลอดที่ชัดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาบันทึกตำแหน่งของ โคมไฟนะครับ แล้วก็ กระจกและฉากกัน นำค่าที่ได้เนี่ยนะครับไปกรอกลงในตาราง และก็คำนวณตามที่อธิบายไปในขั้นต้นแล้วนะครับ ลองทำกันดูนะครับ